เหตุการณ์ที่กลุ่มชายฉกรรจ์ซึ่งทำงานแก๊งเงินกู้นอกระบบนะคะเขาไม่พอใจค่ะที่ถูกเตือนพฤติกรรมขับรถก็คือว่าเหมือนส่งเสียงดังแล้วก็ไปขับขีดขวางการจราจรด้วยนะคะปรากฏว่ายกพวกทำร้ายหนุ่มที่มาเตือนถึงที่บ้านเลยค่ะ
พี่
พวกพี่เก่งกับผมกว่านะพี่ พี่เก่งกับผม
แม่มันเข่าลึกบ่
เขาเลือก บ่แม่
ตำรวจคือช้ามาก
ค่ะอีกไหม
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้จริงๆเนี่ยที่มาที่ไปมันก่อนหน้านี้แหละคือคนในบ้านนี้ไปเตือนกลุ่มแก๊งเงินกู้นั้นไงกลุ่มชายฉกรรจ์นั้นว่าเอ้ยขับรถดีๆหน่อยพี่อะไรประมาณนี้โอ้ยเขาไม่พอใจยกพวกตามกันมาแบบนี้เลยแล้วเกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนนะคะของวันที่ 25 สิงหาคมบ้านนี้อยู่ในซอยพรสวรรค์ 6 ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองที่ขอนแก่นซึ่งนางบุพเพอายุ 71 ปีเป็นเจ้าของบ้านใช้คลิปนี้เป็นหลักฐานแจ้งความที่สภ.บ้านเป็ดที่ขอนแก่นเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุกว่า 10 คนเจ้าของบ้านบอกว่ารู้มาว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบค่ะเพิ่งมาเช่าบ้านอยู่ในซอยได้ประมาณสัก2 สัปดาห์มักจะขับขี่เร็วเร่งเครื่องเสียงดังจอดกีดขวางทางเข้าออกไม่เกรงใจใครหลานชายของเธอก็เลยไปเตือนเห็นบอกว่าเตือนดีๆนั่นแหละพูดดีๆคาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจยกพวกมายืนด่าโวยวายหยิบก้อนอิฐกระถางต้นไม้ถังขยะที่อยู่หน้าบ้านน่ะ โยนใส่บ้านของเธออย่างบ้าคลั่งก่อนจะบุกเข้าบ้านมาจับหลานนะที่ชื่อว่านายอภิชาติอายุ 32 ปีล็อกคอแล้วก็รุมต่อยปากแตกเย็บไป10 กว่าเข็มแล้วก็มีบาดแผลคล้ายถูกมีดค่ะแทงเข้าที่ลำตัวด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยคุณหมอเนี่ยอยู่ระหว่างประเมินอาการกันด้วยค่ะส่วนหญิงอายุ 71 ปีที่บอกว่าเป็นเจ้าของบ้านก็เจ็บเหมือนกันถูกเศษขวดแก้วบาดตรงข้อมือเป็นแผลลึกนะต้องขออภัยค่ะข้อเท้านะที่พันอยู่ที่ข้อเท้านะคะ
ครับ
แผลเนี่ยลึกต้องเย็บ7 เข็มด้วยกันรวมความเสียหายหลายอย่างมีทั้งกระจกบานประตูหน้าต่างก็แตกด้วยส่วนรถยนต์ถูกของแข็งปาใส่กระจกด้านหน้าแตกเสียหายไปเหมือนกันค่ะ
บักแจ้เสียสากไล่นั่นแลนมา นี่ มายืนอยู่ นอกประตูก่อนที่แรก ก็เลยว่ามึงเป็นอะไรกับกูมึงเป็นอะไรนักหนามึงเป็นอะไร ก็ว่าไป บัดนี้มันเลยทิกประตูออกวะรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่นี่รถน้อง ก็ทิกออกมันจับทางบักหลานเจ้าของนี่ไล่กับรถมานี่ เข้าไปในหัน มันก็ไปคุบข้อตีอยู่หัน
หลังเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุขนของย้ายออกจากบ้านเช่าไปแล้วค่ะแต่ว่าทุกคนในครอบครัวผู้เสียหายยังต้องอยู่ด้วยความหวาดกลัวเพราะว่ากลัวเหมือนกันว่าแก๊งนี้จะย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอยากให้ตำรวจตามจับมาดำเนินคดีให้ได้ยกแก๊งค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ